เพื่อไม่ให้เสียเวลาเนี่ยผมขออนุญาตเข้าสู่ข่าวสารเลยวันนี้ข่าวสารค่อนข้างเยอะผมจะเริ่มต้นจากกรณีบ้านหนองจานก่อนก็แล้วกันนะครับวันนี้มีความเคลื่อนไหวบริเวณหน้าปากทางเข้าหมู่บ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วบรรยากาศค่อนข้างคึกคักในวันนี้นะครับประชาชนเดินทางมาจากทั่วประเทศ แล้วก็มีการแสดงสัญลักษณ์ในลักษณะของธงชาติมีโบผูกผมเครื่องแต่งกายต่างๆตกแต่งเป็นธงชาติไทย มีการพูดถึงผู้ที่เดินทางไปร่วมในการแสดงพลังครั้งนี้นะครับ ชาวบ้านคนหนึ่งเดินทางไปร่วมแสดงพลังครั้งนี้แล้วก็ระบุเหตุผลว่าตั้งใจเดินทางมาเพื่อให้กำลังใจทหารและแสดงจุดยืนอธิปไตยไทยต้องเป็นของคนไทยและวันนี้ที่เดินทางมารู้สึกฮึกเหิมเพราะว่าเมื่อวานนี้ทหารไทยบาดเจ็บจากการถูกกับระเบิดรู้สึกสะเทือนใจมากคิดว่าถ้าเราเป็นพ่อแม่ทหารก็ทำใจแทบไม่ไหววันนี้ตั้งใจเดินทางมาปกป้องความรู้สึกของครอบครัวทหารและพี่น้องทหารไม่ว่าจะเป็นอย่างไรจะอยู่เคียงข้างและหนุนหลังทหารต่อไป ในวันนี้ยังมีการรวมตัวกันของแก๊งน้ำไม่อาบครับที่เดินทางไปที่จุดรวมตัว มีแกนนำอย่างเมลาย มีแกนนำอย่างเสือดุสิตเป็นตัวแทนในการให้สัมภาษณ์นะครับโดยล่าสุดเนี่ยก็มีรายงานเพิ่มเติมว่าน่าจะมีหลายต่อหลายคนที่ไปรวมตัวกันอยู่ที่นั่นนะครับโดยเมลายแล้วก็เสือดุสิตซึ่งเป็นตัวแทนให้สัมภาษณ์เนี่ยบอกกับทีมข่าว Workpoint 23 ซึ่งปักหลักทำหน้าที่รายงานข่าวอยู่ที่นั่นนะครับบอกว่าวันนี้ที่เดินทางมาตั้งใจที่จะให้กำลังใจทหาร และนำของเช่นปลากระป๋องมาม่าอาหารแห้งต่างๆมาให้เพื่ออำนวยความสะดวกกับทหารที่ทำงานอย่างหนักเพื่อปกป้องอธิปไตยไทย และอยากจะบอกว่าชาวกัมพูชาว่าอธิปไตยไทยก็คือของคนไทย อย่าเข้าใจผิด และคนไทยไม่มีวันยอมที่จะแบ่งผืนแผ่นดินไทยอย่างแน่นอน ปรากฏว่าในการรวมตัวกันเนี่ยก็เป็นภาพการรวมตัวแบบที่เคยเกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วล่ะครับแต่ว่าสิ่งที่เป็นประเด็นในวันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดูเหมือนจะมีการระดมรถดูดซ่วมแล้วก็มีการพูดถึงในโลกโซเชียลว่าจะนำมาใช้ ร่วมในการแสดงพลังหรือไม่ที่บริเวณบ้านหนองจานเนี่ยนะครับก็มีการพูดถึงรถดูดซ่วมที่มีการระดมโดยบรรดาอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นที่มีข้อกังวลขึ้นมาครับเพราะว่าเรื่องนี้อาจจะทำให้ ภาพลักษณ์ของไทยจากเดิมที่เป็นภาพลักษณ์ที่ถ้าว่ากันตามเวทีระหว่างประเทศ หลังจากเกิดสถานการณ์ที่ทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดก็เป็นภาพที่ทำให้นานาชาติกำลังจับตาอย่างใกล้ชิดว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ สิ่งที่ฝ่ายไทยกำลังพูดถึงว่ากัมพูชาวางทุ่นระเบิดใหม่ มันเป็นเรื่องที่ต้องจับตามากขึ้นหรือไม่ แต่ว่าถ้ามีกรณีของรถดูดซ่วม แล้วก็นำไปใช้ ที่บ้านหนองจานอีกเนี่ย ก็ทำให้บางฝ่ายกังวลนะครับว่า ภาพที่ประเทศไทยกำลังมีแต้มต่อ จะพลิกกลับ ไปหรือเปล่า คนหนึ่งที่ออกมาพูดถึงแล้วก็ค่อนข้างที่จะคัดค้านแนวทางที่จะเอารถดูดซ่วมไปใช้ร่วมในการชุมนุมหรือการแสดงพลังที่บ้านหนองจานก็คือคุณสมบัติบุญงามอนงค์นะครับหรือว่าบก.ลายจุด โพสต์ใน X บอกว่าในความเข้าใจของผมพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้น่าจะเป็นพื้นที่ประกาศใช้กฎอัยการศึกในขณะที่ภาพใหญ่ตัวแทนของทั้งสองประเทศใช้การเจรจาทำข้อตกลงแล้วค่อยๆคลี่คลายปัญหากันแต่ในระดับพื้นที่มีมวลชนทั้งสองฝ่ายยั่วยุกันโดยเฉพาะในพื้นที่สระแก้ว คุณสมบัติบอกว่าผมแปลกใจที่มีอินฟูที่อยู่นอกพื้นที่เข้าไปแสดงความเห็นให้มีการนำรถส้วมและระดมอุจจาระใส่ถุงเพื่อเขวี้ยงข้ามชายแดนกันบอกได้เลยว่าวิธีการนี้เป็นวิธีการที่สกปรกไม่ถูกสุขอนามัยและทำให้ภาพลักษณ์ประเทศเสียหายในสายตาของนานาชาติคำถามคือทำไมกองทัพปล่อยให้คนเหล่านี้เสนออะไรแบบนี้ในพื้นที่ ให้นึกถึงตอนที่มีการทำร้ายร่างกายแรงงานกัมพูชาในไทยภาพเหล่านั้นถูกนำเสนอไปทั่วโลกและผลิตซ้ำครั้งแล้วครั้งเล่าไม่เป็นผลดีต่อประเทศในทุกๆด้าน คุณสมบัติบอกว่าขอร้องว่าอย่าทำอะไรแบบนั้นเลยมันทำให้คนไทยดูแย่และประเทศไทยดูแย่ ก่อนจะทิ้งท้ายว่าฮีโร่ไม่ทำอะไรแบบนั้นนะครับ อีกคนหนึ่งที่แสดงความกังวลในเรื่องนี้ว่าจะสุ่มเสี่ยงบานปลายหรือไม่ก็คือคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังนำรถดูดซ่วมไปที่บริเวณชายแดนบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วกว่า10คัน จะกระทบภาพลักษณ์ของประเทศไทยหรือไม่เพราะขณะนี้รัฐบาลเน้นใช้กระบวนการเจรจา คุณภูมิธรรมบอกว่าเรื่องนี้ต้องมองอย่างแยกแยะ ถ้าพูดถึงท่าทีของรัฐบาลก็เป็นท่าทีที่เป็นบวกทั้งหมดอยู่แล้วแต่นี่เป็นสภาพความรู้สึกความคิดเห็นของรายบุคคล ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในฐานะประชาชนก็ต้องช่วยกัน คุณภูมิธรรมบอกว่าอย่าทำแบบนั้นเลยก่อนบอกว่าตนพูดไปเดี๋ยวทัวร์ลงว่าเป็นคนไทยใจเขมรแต่สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังเพื่อให้นานาชาติเข้าใจเพราะการต่อสู้นี้ถ้าทำไม่ดีจะไปผูกพันกับเรื่องของดินแดนและอีกหลายอย่าง ยิ่งลากเราเข้าไปอยู่ศาลโลกก็จะยิ่งมีปัญหาเราไม่อยากเข้าเพราะเราไม่ได้รับรองตรงนั้น คุณภูมิธรรมยังบอกอีกนะครับว่าเท่าที่ตนได้คุยกับกระทรวงกลาโหมไม่ได้มีอะไรน่าหนักใจก็เป็นการพูดคุยทำความเข้าใจกันขณะนี้มองอยู่ หมายถึงโลกเนี่ยกำลังมองอยู่และเข้าใจดีว่าไม่ใช่บทบาทความต้องการของรัฐบาลเป็นเรื่องของประชาชนเป็นส่วนหนึ่งของสังคมประเทศไทยครับ นี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ กำลังพูดถึงเรื่องของ ภาพลักษณ์ของไทยในสายตา ระดับโลกนะครับแล้วก็มีการพูดถึงอย่างที่บอกไปนะครับหลายฝ่ายกำลังมองว่าถ้าพูดในเวทีต่างประเทศ สถานการณ์ในตอนนี้อาจมองได้ว่าไทยกำลังมีแต้มต่อ จากสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ จากเหตุการณ์ทุ่นระเบิดที่เกิดขึ้นมาอีกครั้งก็อาจจะเป็นหลักฐานที่ยิ่งสะท้อนชัดว่ามีการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงโดยฝ่ายกัมพูชาหรือไม่ แต่ว่ากรณีบ้านหนองจานและกรณีรถดูดซ่วม ที่ มีการนำไปไว้ในพื้นที่หากมีการนำไปใช้ ก็จะทำให้ภาพลักษณ์นี้จากที่เรามีแต้มต่อในบริบทของโลกพลิกกลับหรือไม่ อันนี้ก็เป็นจุดที่อาจจะต้องกลับมาตั้งหลักกันดีๆนะครับเพราะว่าเกมนี้ไม่ใช่แค่เกมของความสะใจ เกมนี้ไม่ใช่แค่เกมของการแสดงออก ในเรื่องของความรักชาติและหวงแหนดินแดนแต่เกมนี้เป็นเกมระหว่างประเทศ ที่ทุกคนต้องอยู่ในเกมเดียวกันนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่อาจจะกลายเป็นประเด็นขึ้นมาเพิ่มเติมแล้วก็เอาเข้าจริงวันนี้ก็เป็นที่ถกเถียงเป็นอย่างมาก แล้วเอาเข้าจริงนะครับเรื่องนี้ก็กลายเป็นเรื่องที่ทำให้พวกเรา คนไทยชาวพุทธเนี่ย ถูกกลับมาตั้งคำถามว่าตกลงเรากำลังมีแนวคิดอะไรอยู่ ในสังคมไทยกันแน่ ชวนคุยในเรื่องนี้ก็ได้นะครับว่าเรากำลังมองเรื่องที่ผมกำลังจะเล่านี้อย่างไรจริงๆแล้วอาจจะไม่ต้อง สาธยายหรือว่าอธิบายเยอะนะครับเพราะว่าประเด็นนี้กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากอยู่แล้วก็คือกรณีที่ตำรวจเข้าไปควบคุมตัวเด็กกัมพูชาอายุ 13 ปีขณะที่อยู่ในโรงเรียนสวมชุดเลือกเสือ แล้วก็มีการพูดถึงการดำเนินการส่งกลับ ไปยังประเทศกัมพูชาเพราะว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเข้าเมืองผิดกฎหมาย เรื่องนี้มีความเห็นออกมาหลายต่อหลายมุมนะครับแล้วก็มีการพูดถึงเป็นวงกว้างว่าตกลงเรื่องนี้ ไทยต้องดำเนินการอย่างไรกันแน่ เรื่องกฎหมาย ควรจะเป็นอย่างไร เรื่องมนุษยธรรมควรจะเป็นอย่างไร เรื่องมนุษยธรรมอาจยกไว้ก่อนก็ได้นะครับแต่ว่าประเด็นข้อกฎหมายเอาเข้าจริงก็มีการถกเถียงกันแล้วว่าการดำเนินการแบบไหนกันแน่ที่ถูกกฎหมายในมุมหนึ่งมีการพูดถึงว่า ครอบครัวของเด็กคนนี้หรือแม้กระทั่งเด็กคนนี้กระทำผิดกฎหมาย แต่ในอีกมุมหนึ่งก็มีการยกขึ้นมาแล้วนะครับว่าการดำเนินการต่อเด็กคนนี้โดยเจ้าหน้าที่ของรัฐไทย ก็อาจจะขัด ต่อกฎหมาย เช่นเดียวกัน วันนี้ทีมข่าว Workpoint 23 ได้ลงพื้นที่ไปยังพื้นที่ของตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสุรินทร์ที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับแล้วก็พอลงพื้นที่ไปแล้วทีมข่าว Workpoint 23 พบว่าในวันนี้มีคุณครูโรงเรียนบัวเชษฐ์วิทยาซึ่งเป็นโรงเรียนที่เด็กชายวัย 13 ปีชาวกัมพูชาที่ปรากฏในคลิปศึกษาอยู่ได้เดินทางมาที่นี่ก่อนที่ในช่วงบ่ายจะมีการส่งตัวเด็กชายวัย 13 ปีและแม่เด็กเดินทางไปยังจังหวัดสระแก้วเพื่อเข้าสู่กระบวนการส่งตัวกลับประเทศกัมพูชา ทีมข่าว Workpoint 23 พูดคุยกับนางสาวกชพรชุมเพชรผู้อำนวยการโรงเรียนบัวเชษฐ์วิทยาซึ่งเปิดเผยนะครับว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวานนี้มีเจ้าหน้าที่จากสภ.บัวเชษฐ์ติดต่อมาและแจ้งให้ทราบว่ามีชาวบ้านร้องเรียนว่ามีชาวกัมพูชาอยู่ในพื้นที่กระทั่งนำไปสู่การควบคุมตัวแม่ของเด็กชายวัย 13 ปีและแจ้งให้ตัวเองทราบว่าลูกชายเรียนอยู่ที่โรงเรียนบัวเชษฐ์วิทยาชั้นม.1 ตำรวจจึงประสานมาที่โรงเรียนและขอเข้ามาควบคุมตัวเด็กไปพบกับคุณแม่ที่สภ.บัวเชษฐ์ซึ่งหลังจากที่ตัวเองทราบข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นก็เข้าใจว่าเป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายและยินดีให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่จึงให้คุณครูในโรงเรียนพาตัวเด็กชายวัย 13 ปีไปที่สภ.บัวเชษฐ์ทันที ซึ่งตนเองในฐานะคุณครูของเด็กชายคนดังกล่าวก็อยากให้เด็กได้มีโอกาสเรียนที่ประเทศไทยเพราะเด็กชายคนดังกล่าวเป็นเด็กน่ารักตั้งใจเรียนซึ่งน้องเข้ามาอยู่ในประเทศไทยตั้งแต่อายุ 3 ปีโดยผู้เป็นแม่เป็นคนพาเข้ามา ในตอนแรกชั้นป.1 ถึงป.6 น้องเรียนที่โรงเรียนบ้านนงสังอำเภอบัวเชษฐ์กระทั่งม.1 น้องได้มาสมัครเข้าเรียนที่โรงเรียนบัวเชษฐ์วิทยาโดยมีเอกสารหลักฐานในการเข้าเรียนครบถ้วนมีใบปพ.1 เอกสารของผู้ปกครองใบเกิดของน้องโดยคีย์เข้าระบบเป็นชื่อของพ่อและแม่ชาวกัมพูชาซึ่งระบบก็อนุมัติตามปกติและเด็กนักเรียนก็มีสิทธิ์ได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาลเช่นเดียวกันทางโรงเรียนจึงไม่สามารถปฏิเสธที่จะไม่รับเด็กเข้าเรียนได้กระทั่งน้องเข้ามาเรียนอยู่ในโรงเรียนบัวเชษฐ์วิทยาทางโรงเรียนเพิ่งมาทราบปัญหาว่าแท้จริงแล้วน้องเข้ามาอย่างผิดกฎหมายตั้งแต่แรก กระทั่งเกิดเหตุการณ์เมื่อวานนี้ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจติดต่อมาแจ้งว่าต้องผลักดันเด็กชายคนดังกล่าวกลับประเทศนั้นทางโรงเรียนก็หาแนวทางที่จะช่วยเหลือในฐานะที่ตนเองเป็นครูเนื่องจากผู้ปกครองมีฐานะค่อนข้างลำบากทางโรงเรียนจึงได้ระดมทุนคุณครูภายในโรงเรียนเพื่อนำเงินบางส่วนให้น้องติดตัวกลับประเทศกัมพูชา ตนเองได้พูดคุยกับตัวเด็กชายคนดังกล่าว ยอมรับว่ารู้สึกสงสารน้องร้องไห้ตลอดเวลาและบอกว่าอยากเรียนที่ประเทศไทยเนื่องจากน้องอยู่อาศัยที่ประเทศไทยมาตั้งแต่เด็ก น้องพูดได้แต่ภาษาไทยไม่สามารถพูดภาษาเขมรได้นะครับ ส่วนกระแสข่าวที่ออกไปว่ามีการกักขังเด็กชายวัย 13 ปีขอชี้แจงว่าทางเจ้าหน้าที่ได้แยกตัวเด็กและแม่ของเด็กออกจากกันซึ่งตัวเด็กถูกควบคุมตัวอยู่กับเจ้าหน้าที่ตม.ไม่ได้มีการกักขังแต่เป็นการควบคุมตัวไว้กับเจ้าหน้าที่สำหรับตัวเด็กชายอายุ 13 ปี คนนี้ เป็นเด็กดีน่ารักตั้งใจเรียน น้องจบประถมศึกษาด้วยเกรดเฉลี่ย 4.00 เข้ามาเรียนที่โรงเรียนบัวเชษฐ์วิทยา ปัจจุบันน้องก็เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลของโรงเรียน ซึ่งก็จะมาซ้อมทุกวัน และเท่าที่เห็นแม่ของน้องจะคอยมารับส่งน้องอยู่ตลอด ส่วนตัวเข้าใจว่าสถานการณ์ปัจจุบัน มีการพูดถึงปัญหาความขัดแย้งพื้นที่ชายแดน พร้อมยืนยันว่าครูโรงเรียนบัวเชษฐ์วิทยาทุกคน รักประเทศไทย รักชาติ แต่ในฐานะที่ตัวเองเป็นครูของเด็กชายวัย 13 ปีคนนี้ ก็ยอมรับว่ารู้สึกสงสาร และอยากให้เด็กคนนี้ได้รับสิทธิ์เหมือนที่เด็กคนอื่นได้รับเช่นเดียวกัน ขณะที่นายโสพลจงบริบูรณ์ครูโรงเรียนบัวเชษฐ์วิทยาซึ่งเป็นคนโพสต์คลิปที่ปรากฏในโซเชียล เปิดใจถึงคลิปเหตุการณ์ดังกล่าวว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าของเมื่อวานนี้ครับ หลังเข้าแถวเคารพธงชาติเสร็จ ทางโรงเรียนได้พาเด็กชายวัย 13 ปีไปที่สภ.บัวเชษฐ์ตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก่อนที่เด็กและแม่จะถูกส่งตัวมาที่ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสุรินทร์ สำหรับคลิปที่ปรากฏนั้นเกิดขึ้นที่สภ.บัวเชษฐ์ คุณครูบอกว่าน้องค่อนข้างตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และระหว่างที่อยู่ที่โรงพัก น้องร้องไห้ตลอดเวลา ส่วนตัวของแม่ก็ร้องไห้ตลอดเวลาเช่นเดียวกัน ตนเองอยู่ในเหตุการณ์เห็นตั้งแต่น้องสวมชุดเครื่องแบบลูกเสือก่อนจะถอดเปลี่ยนเป็นชุดไพรเวทเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมาย ยอมรับว่ารู้สึกไม่ดีและค่อนข้างสะเทือนใจพร้อมยอมรับว่าในเหตุการณ์ที่ตนเองถ่ายคลิปครูทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ ร้องไห้และปลอบน้องทั้งหมดพร้อมให้คำแนะนำว่าหลังจากนี้น้องจะต้องดำเนินการอย่างไรเพื่อให้ได้กลับมาศึกษาต่อที่ประเทศไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมายแต่ปัญหาของน้อง เด็ก 13 ปีคนนี้เนี่ยนะครับ คือไม่สามารถพูดภาษากัมพูชาได้นะครับ คุณครูบอกว่าเบื้องต้นมีผู้ใหญ่จากหลายภาคส่วนติดต่อเข้ามาและจะขอช่วยในกระบวนการทำเอกสารเพื่อให้น้องได้กลับเข้ามาเรียนหนังสือที่ประเทศไทยซึ่งก็คลายความกังวลใจ ไปได้บ้างนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีลักษณะที่เข้าใจว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังดำเนินการก็ต้องดำเนินการทำกฎหมายในลักษณะของการผลักดันกลับออกไป อยู่ที่กัมพูชาก่อนแล้วก็อาจจะมีการดำเนินการเพื่อเข้าเมืองอย่างถูกต้องกฎหมายตามกฎหมายอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เด็กผู้ชายคนนี้สามารถกลับไปเรียนได้นะครับแต่คำถามที่สำคัญในตอนนี้ก็คือกระบวนการที่เกิดขึ้นไปแล้วเนี่ย ก็คือการควบคุมตัวเด็ก แล้วก็มีความพยายามในเรื่องของการส่งกลับเนี่ย มันเป็นการกระทำ ของเจ้าหน้าที่ที่นักกฎหมาย มองว่าอาจจะเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะครับ คือหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาเนี่ย ก็มีคนในสังคมจำนวนมาก บอกว่าเฮ้ยเหตุการณ์นี้กฎหมายก็ต้องเป็นกฎหมายนะ แล้วก็บอกว่าถ้าแม่ทำผิดเด็กคนนี้ทำผิดกฎหมายก็ต้องเป็นกฎหมาย เอาละครับถ้ากฎหมายก็ต้องเป็นกฎหมาย ก็มีนักกฎหมายบอกว่าตำรวจที่ไปควบคุมตัวเด็กก็ทำ ขัดต่อกฎหมายเหมือนกัน ค่อยๆว่ากันไปในเรื่องนี้นะครับเพราะเรื่องนี้คนหนึ่งที่ออกมาพูด แล้วก็เป็นท่าทีที่ เป็นท่าทีทางกฎหมายล้วนๆนะครับ ก็คืออาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุล อาจารย์เป็นอาจารย์คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ อาจารย์ออกมาพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็ให้ความเห็น เอาความเห็นทางกฎหมายเลยครับ ไล่เรียงเป็นข้อๆอาจารย์บอกว่ากรณีนี้เนี่ย ได้ไปค้นข้อกฎหมายแล้วก็ได้พูดคุยกับผู้ที่เกี่ยวข้องแล้ว และขอสรุป เรื่องนี้ให้ได้ทราบเป็นข้อๆอาจารย์ปริญญาบอกว่าข้อหนึ่งนะ ประเทศไทยเป็นประเทศภาคีในอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็ก การจับกุมเด็กและส่งเด็กออกไปนอกประเทศเช่นนี้จึงเป็นความผิดอนุสัญญาสิทธิเด็กอย่างรุนแรง และเสื่อมเสียชื่อเสียงของประเทศไทยมาก ข้อ 2 ที่ผิดมากคือเจ้าหน้าที่ตำรวจสุรินทร์ที่ไปจับกุมเด็กโดยไม่มีหมายจับ และไม่ได้มีเหตุทำผิดซึ่งหน้าหรือหลบหนีอีกทั้งไปจับในโรงเรียนซึ่งเป็นที่ระโหฐาน จึงไม่ชอบด้วยประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาด้วย นอกจากนี้ยังผิดกฎหมายในเรื่องการคุ้มครองเด็กอีกหลายฉบับหลายมาตรา กฎหมายก็ต้องเป็นกฎหมายนะครับ อันนี้เราพูดเรื่องกฎหมายกันอยู่นะครับอาจารย์ปริญญาพูดเรื่องกฎหมายกันอยู่นะครับ ข้อ 3 ครับ เพราะประเทศไทยเป็นประเทศภาคีอนุสัญญาสิทธิเด็ก กรมกิจการเด็กและเยาวชนกฎหมายพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้มีการทำ MOU กับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือตม.ในการจะไม่มีการจับกุมและส่งเด็กที่ไม่มีสัญชาติไทยออกไปนอกประเทศ โดยจะได้มีการหาแนวทางช่วยเหลือที่เหมาะสมต่อไป ข้อ 4 ครับสำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติได้มีการประสานกับกรมกิจการเด็กและเยาวชนแล้วและกรมกิจการเด็กและเยาวชนกำลังประสานงานกับตม.เพื่อระงับการส่งตัวออกไปนอกประเทศ ข้อ 5 อาจารย์ปริญญาบอกว่ากระทรวงมหาดไทยเป็นกระทรวงที่มีอำนาจ หน้าที่ ตามพรบคนเข้าเมืองพุทธศักราช 2522 ในการอนุญาตคนที่ไม่มีสัญชาติไทย ให้พำนักในเมืองไทยจึงมีอำนาจโดยตรงในการให้ความช่วยเหลือเด็กคนนี้ต่อไปซึ่งสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยและผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ได้ทราบเรื่องแล้ว 6. ยูนิเซฟที่ดูแลเรื่องสิทธิเด็กและติดตามการปฏิบัติตามอนุสัญญาสิทธิเด็กได้ทราบเรื่องแล้วและกำลังติดตามความคืบหน้าในการแก้ปัญหา อาจารย์ปริญญาบอกว่าสรุปคือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงได้ทราบเรื่องและกำลังดำเนินการขอบคุณคุณครูที่ออกมาเล่าเรื่องนี้ขอบคุณสื่อมวลชนและทุกท่านที่ช่วยกันติดตามเป็นทั้งการปกป้องสิทธิเด็กปกป้องมนุษยธรรมและปกป้องชื่อเสียงของประเทศไทยด้วย หวังว่าเรื่องนี้จะออกมาในทางที่ดีและไม่เกิดเหตุแบบนี้อีก อันนี้ก็เป็น มุมหนึ่งทางกฎหมายนะครับแล้วก็เป็นมุมที่ อาจจะพูดด้วยเรื่องกฎหมายล้วนๆนะครับ ถ้าบอกว่ากฎหมายก็ต้องเป็นกฎหมาย เนี่ยแหละครับมุมมองทางกฎหมาย ที่สะท้อนให้เห็นว่า สิ่งที่เจ้าหน้าที่ไปดำเนินการควบคุมตัวนั้น อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ มีอีกนะครับ เป็นความเห็นที่ออกมา จากคลินิกกฎหมาย มูลนิธิกระจกเงา ใช่ไหมครับ ความเห็นของคลินิกกฎหมายมูลนิธิกระจกเงาต่อกรณีนี้ คลินิกกฎหมายมูลนิธิกระจกเงาบอกว่าการทูตเพื่อสันติภาพที่ทรงพลังที่สุดคือการศึกษา เด็กทุกคนจึงควรได้เรียนไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนก็ตามอันนี้เป็นหลักสากลเรื่องการศึกษาสำหรับทุกคน คลินิกกฎหมายมูลนิธิกระจกเงาบอกว่าแนวคิดเรื่องรัฐทุกรัฐต้องจัดการศึกษาสำหรับเด็กทุกคนโดยไม่เลือกปัจจุบัน หรือ Education for All เติบโตขึ้นหลังการเกิดขึ้นของสงครามโลกครั้งที่2โดยทั่วโลกเนี่ยได้มาลงนามร่วมกันในปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนข้อ 26 UDHR และพัฒนาความเข้าใจและความตกลงร่วมกัน ว่าเด็กทุกคนต้องได้เรียนไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนก็ตามและรัฐนั้นๆต้องจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานให้กับเด็กในกฎหมายระหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิมนุษยชน ประเทศไทยก็มีความชัดเจนในเรื่องนี้โดยมีมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2548 เพื่อยืนยันหลัก Education for All และเกิดกฎหมายนโยบายการกำหนดรหัส G ให้กับเด็กทุกคนที่ยังไม่มีหลักฐานทางทะเบียนราษฎรเพื่อให้เด็กทุกคนได้เข้าเรียนและได้รับค่าหัวการศึกษาขั้นพื้นฐาน จึงหมายความว่าเด็กไม่ว่าจะถือสัญชาติใดถือเอกสารทะเบียนแบบใดหรือไม่ว่าจะมีเอกสารทางทะเบียนหรือไม่และรวมถึงไม่ว่าจะมีสถานะการเข้าเมืองอย่างไร ก็ไม่เป็นอุปสรรคด้านการศึกษา คลินิกกฎหมายมูลนิธิกระจกเงาบอกว่าแล้วหากพบเด็กและเยาวชนที่มีสถานะเข้าเมืองไม่ปกติควรทำอย่างไร สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องการเข้าเมืองผิดกฎหมายจริงๆแล้วคือการเข้าเมืองที่ไม่ได้เข้ามาตามช่องทางปกติและไม่ได้มีหนังสือผ่านแดนหรือไม่ได้ขอวีซ่าเข้าเมืองอย่างถูกต้องซึ่งความผิดแบบนี้เรียกว่าความผิดที่ไม่ทำตามกติกา และยิ่งเป็นเด็กก็ยิ่งไม่มีเจตนาก่ออาชญากรรมจึงเป็นเรื่องที่แก้ไขสถานะเข้าเมืองให้ปกติได้ 2. เมื่อเป็นเด็กนักเรียนรหัส G คือเด็กนักเรียนในสถานศึกษาไทยที่รอการพิสูจน์สถานะทางทะเบียนและสัญชาติโรงเรียนจึงมีหน้าที่ส่งเรื่องให้อำเภอตรวจสอบสถานะและหากยังไม่สามารถมีหลักฐานหรือพิสูจน์ประเทศต้นทางได้จะต้องทำบัตรเลขศูนย์ให้เด็กใช้ถือแสดงตนก่อน แต่หากมีหลักฐานจากประเทศต้นทางโรงเรียนมีหน้าที่ส่งเรื่องขอทำหนังสือผ่านแดนหรือทำหนังสือเดินทางขอวีซ่าให้เด็กเข้าเรียน ระหว่างที่รอการแก้ไขปัญหาเอกสารแสดงตัวและเอกสารการเข้าเมืองของเด็ก เด็กจะมีสถานะคนที่รอการส่งกลับตามมาตรา 54 ของพรบคนเข้าเมืองพุทธศักราช 2522 โดยให้น้องได้อยู่เพื่อเรียนก่อนได้และมีกลไกการแก้ไขปัญหาเอกสารคู่ขนานไปซึ่งเป็นหลักการปฏิบัติโดยคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของเด็กเป็นสำคัญ กฎหมายก็ต้องเป็นกฎหมายนะครับ นี่คือกฎหมายครับ คลินิกกฎหมายมูลนิธิกระจกเงาบอกต่อนะครับว่าถ้าเมื่อเด็กถูกจับกุมแล้วจะเป็นอย่างไร จริงๆแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อพบตัวเด็กที่มีสถานะการเข้าเมืองไม่ปกติ พวกเขาคือเด็กเปราะบางตำรวจมีหน้าที่แจ้งพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เพื่อเข้ามาช่วยเหลือในการแก้ไขปัญหาซึ่งเป็นนกลไกตามกฎหมายไม่ใช่การจับกุมพาเด็กเข้าห้องขัง ซึ่งในกรณีให้ความเป็นธรรมนะครับก็รายงานระบุแล้วว่าในกรณีนี้ทางตำรวจก็แยกแม่กับเด็กออกจากกัน คลินิกกฎหมายมูลนิธิกระจกเงายังบอกอีกว่าเมื่อพลัด ไปถูกจับกุมดำเนินคดีเรื่องนี้จะเข้าไปอยู่ในความดูแลของศาลเยาวชนและครอบครัวซึ่งศาลก็จะมีกลไกคุ้มครองสิทธิเด็กโดยสืบเสาะประวัติและมีคำแนะนำให้ดำเนินการปรับสถานะเข้าเมืองให้ถูกต้อง โดยไม่จำเป็นต้องผลักดันเด็กออกนอกไทยจนทำให้หลุด จากระบบการศึกษา นี่ก็เป็น อีกความเห็นหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นความเห็นที่เกิดขึ้น ในเรื่องนี้ ไปที่ความเห็นต่อไปนะครับเป็นความเห็นของ อาจารย์ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์ใช่ไหมฮะ อาจารย์ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์ได้พูดถึงกรณีนี้เหมือนกันนะครับบอกว่าจากเรื่องราวที่คุณครูโพสต์ดิฉันมองว่าไม่ใช่แค่เรื่องของกฎหมายแต่เป็นเรื่องที่สะท้อนถึงความขัดแย้งทางอารมณ์และศีลธรรมในสังคมอย่างรุนแรงมาก อาจารย์ประวินบอกว่าเมื่อครูเขียนว่าเมื่อเช้าหลังจากที่เคารพธงชาติเสร็จก็มีรถตำรวจมารับตัวนักเรียนไปใช่ครับนักเรียนผมถูกแจ้งความในข้อกล่าวหาเป็นบุคคลต่างด้าวเดินทางเข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตนักเรียนของผมมีแม่ที่มีสัญชาติกัมพูชาที่มีสามีเป็นคนไทยในอำเภอบัวเชษฐ์ อาจารย์ประวินบอกว่าเรื่องราวเหล่านี้ทำให้เราเห็นความโหดร้ายของตัวบทกฎหมายที่มันทำงานแบบไม่มีหัวใจ ไม่ได้มองเห็นความเป็นมนุษย์ที่อยู่เบื้องหลัง กฎหมายบอกว่าเด็กคนนี้เป็นคนต่างด้าวที่เข้ามาอย่างผิดกฎหมายดังนั้นจึงต้องถูกผลักดันออกนอกประเทศ แต่ในความเป็นจริงเด็กคนนี้เป็นเด็กไทยในทุกมิติ ทั้งภาษาวัฒนธรรมและความรู้สึก เขาเติบโตที่นี่มีเพื่อนมีครูมีชีวิตที่นี่ทั้งหมดการที่ต้องถอดชุดลูกเสือเพื่อไปใส่ชุดนักโทษมันเป็นสัญลักษณ์ที่เจ็บปวดมากมันเหมือนเป็นการพรากเอาตัวตนและชีวิตทั้งหมดของเด็กคนหนึ่งไปอย่างสิ้นเชิง ประเด็นนี้อาจารย์ประวินมองว่ายังทำให้เห็นความเปราะบางของกลุ่มคนชายขอบที่ไม่มีสถานะทางกฎหมาย อาจารย์ประวินบอกว่าตัว ของอาจารย์เนี่ยเป็นผู้ลี้ภัยทราบดีว่าพวกเขาถูกมองว่าเป็นแค่ตัวเลขในสถิติการเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายแต่เรื่องราวของครูคนนี้ทำให้เราเห็นว่าพวกเขาก็คือคนที่มีความฝันมีความสามารถมีความรู้สึกเหมือนเราทุกคนและพวกเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทยไปแล้วด้วยการที่ต้องมาถูกไล่ล่าเป็นเหมือนแม่มดมันสะท้อนให้เห็นว่าสังคมเรายังขาดความเมตตาและช่องทางที่เหมาะสมในการจัดการกับปัญหาเหล่านี้การบังคับใช้กฎหมายแบบไร้ข้อยกเว้นโดยไม่คำนึงถึงบริบทความเป็นจริงของชีวิตคนมันเป็นเรื่องที่โหดร้ายและขัดแย้งกับหลักมนุษยธรรมอย่างมาก อย่าบอกว่าประเทศเราสูงกว่าเขมรถ้าจะสูงด้านวัตถุ ต้องสูงด้านจิตใจด้วยครับ ผมยกตัวอย่างคร่าวๆก็แล้วกันนะครับถึงสิ่งที่เป็นประเด็นในตอนนี้แล้วก็สถานการณ์ล่าสุดโดยล่าสุดคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงกรณีนี้โดยระบุว่าตนเองได้ทราบเรื่องนี้เมื่อเช้าก็เป็นเรื่องความสะเทือนใจของครูที่อยู่ในโรงเรียนทั้งหมดเพราะเห็นเด็กตั้งแต่เล็กๆซึ่งตนเองเข้าใจว่าเป็นลูกครึ่งซึ่งไม่แน่ใจว่าพ่อหรือแม่ที่เป็นคนไทยซึ่งเด็กดังกล่าวไม่ได้มีเจตนาที่จะสร้างปัญหาภายในประเทศ ส่วนความผิดก็คงจะเป็นเรื่องการลักลอบเข้าประเทศซึ่งเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจเพราะถึงขนาดคุณครูได้ระบายลงโซเชียลสะท้อนถึงความสะเทือนใจและเมื่อเช้าตนเองได้สั่งการให้นายชนินทร์รุ่งธนเกียรติเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยประสานงานไปที่จังหวัดสุรินทร์ซึ่งทุกฝ่ายได้รับทราบข้อมูลแล้วยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะให้เกิดความสะเทือนใจเช่นนี้เพราะเป็นเรื่องของกฎหมายซึ่งเจ้าหน้าที่ต้องปฏิบัติตามไม่เช่นนั้นจะโดนร้องเรียน เรื่องการละเว้นปฏิบัติหน้าที่แต่เมื่อทราบเหตุการณ์แล้วตนว่าก็ต้องดูเป็นกรณีกรณี โดยกรณีของเด็กดังกล่าวไม่ได้มีเจตนาที่จะหลบหนีหรือมีเจตนาที่ทำให้สังคมไทยเกิดความไม่มั่นคงเพราะมีตัวตนอยู่ คุณภูมิธรรมบอกว่าตอนนี้ได้สั่งการผู้ว่าราชการจังหวัดฝ่ายปกครองตำรวจและกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ซึ่งทุกภาคส่วนกำลังคิดและหาทางออกอยู่คนคิดว่าเรื่องนี้จะหาทางออกได้ดีที่สุดแต่ขอเวลาเนื่องจากไม่ใช่ปัญหาเรื่องอาชญากรรมและเด็กยังเรียนหนังสืออยู่แต่ตามกฎหมายแม่ต้องถูกผลักดันออกจากประเทศส่วนเด็กยังสามารถคุ้มครองได้เนื่องจากมีอายุไม่ถึง15ปีแต่การที่จะให้เด็กอายุ15ปีคนหนึ่งที่ไม่มีญาติพี่น้องอยู่เลยให้อยู่ในประเทศไทยในฐานะที่ยังปกป้องได้ในทางกฎหมายซึ่งคิดว่าเป็นการจัดการด้านมนุษยธรรมแต่ขอไม่ต้องกังวลใจรัฐบาลรับรู้และรับทราบแล้วและทุกฝ่ายยังปฏิบัติอย่างดีซึ่งจะหาช่องทางทางกฎหมายในการดำเนินการต่อยืนยันจะแก้ปัญหานี้ให้ดีที่สุด เมื่อถามว่าขณะนี้ยังไปโรงเรียนได้ตามปกติหรือไม่หรือว่าถูกควบคุมตัวอยู่คุณภูมิธรรมบอกว่าเพิ่งควบคุมตัวเมื่อเช้าได้มีการผ่อนคลายเพื่อให้เด็กคลายกังวลส่วนจะให้ไปเรียนต่อหรือไม่ต้องอิงอยู่บนฐานที่เราหาช่องทางทางกฎหมายเพื่อให้ปฏิบัติได้ เมื่อถามว่ามีโอกาสได้สัญชาติไทยหรือไม่เพราะอยู่ไทยมาตั้งแต่เด็กคุณภูมิธรรมบอกว่าเดี๋ยวคงต้องหาช่องทางเพราะว่ามีกฎหมายรองรับเพราะไม่ใช่แค่เด็กคนเดียวต้องคำนึงถึงแม่เด็กด้วยเหมือนกับที่ไทยจับชาวอุยกูร์มาที่รัฐบาลต้องหาทางคลี่คลายเพราะไทยไม่มีสิทธิ์ทำอะไรนอกจากผลักดันซึ่งเด็กยังไม่รู้เรื่องอะไรก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายให้ถูกต้องและก็ต้องดูหลักมนุษยธรรมให้สอดรับกับความเป็นจริงเพราะฉะนั้นขอให้พิจารณาเป็นรายกรณีครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.